กินข้าวมันไก่ แล้วนะครับกินข้าวมันไก่
ไปกินก็ไปกินก็
โอ้ข้าวมันไก่นะกินเลยของแท้
เอาเร็วๆห้ามเดี๋ยวหก นี่ของพิเศษกัน เสร็จใช่หรือ
เพชรบูรณ์จุดชมทิวทัศน์จุดที่หนึ่ง ไหนดูซิมีอะไรบ้างจ๊ะ
อย่าจกปอปอนี่ดูกว่า
ระวังนะ ตกแล้วได้เลยนี้
ไป
ถ้าไปใกล้คุณลูกอันตรายลูก ว้าวดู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 
ใกล้ไหนอ่ะ
อุ้ยเฉียวระวังตกนะ ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กลัว กลัว นะพายุ พายุ <laughs> กลัวพายุกลัว มาเลยมาเลย มาสิ
เล่นต้องเกมดีเลยต้องไปดีเลย
แค่เอ๋ขับรถหน่อย นี่มีขาเอาขา ขับรถหน่อย <laughs> มามามา มา มา โอ้ จะได้ขามกันเนาะ มา
หัวนะหัว
ฮะ
หัว
ไอเอาแหมพ่อ
เอาลงมา ไปแล้วพี่อาไปแล้ว โอ้โหเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ฮะ เราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ทางเดินดีๆไม่ขึ้น ขึ้นไปทางนี้นะครับพี่น้องโอ้
ดูขนมดิ ดูขนมดิ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อยากได้อันใหญ่
อุ้ย รอด้วย
ไม่อยากขึ้นอันใหญ่ป้าอยู่ตรงนั้นเลยหนูลงไปเอาลงไปก่อน
ลงไปเอาอะไร อ๋อนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ ยิงปืนนี่เหรอ ปืนมา ยิงยิงยังไง ยิง โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โหยิงกันแล้ว โอ้โห ทำสงครามกันแล้วครับตอนนี้ ทำสงครามกันแล้วยิงกันแล้ว ดูพายุ ยิงกันละ ยิงกันละ โอ้ย เติมกระสุนให้โอ้โห
ว่า
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดโอ้โหใส่ทีละ3นัดครับ โอ้โห
ไป
อือหือ โอ้ ปีนได้สูงแค่ไหนดูสิ ปีนได้สูงแค่ไหน <laughs> ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร เป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรม
ถ้ามันมีอย่างก่อน เฮ้ยเอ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 าไปมา
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ป่อ ตะกี้เขาอ่านว่าห้ามเอาอาหารให้สัตว์ มันมีลิงมีอย่างไหม
เออตรงนี้เป็น โอ้มีแต่นี้เลยไป
น่า
เดี๋ยวเราไป
กลัว
นู้นดีกว่า มาถึงวัดเห็นดินและต้นไม้ยังไม่ใช่เห็นวัดดังความหมายรู้จักวัดต้องฝึกหัดทั้งกายใจ จึงจะได้ บ่งชัด เห็นวัดจริงไปเดี๋ยวเราไปไหว้อันนี้ดีกว่า เรา ค่อยมาปฏิบัติวันหลังนะไปไหว้พระพอดูพระเจดีย์กันลูก
บ้า
มาเล่นแฟมิลี่
ที่ไหน
ดูพระเจดีย์ในข้างในนะลูก
ข้างนอก โอ้สวยอ่ะ แดนเคารพ
โปรด
อ๋อ
เคารพสถานที่ด้วยการแต่งกายให้สุภาพ กรุณาสวมเสื้อมีแขน สวมกางเกงหรือกระโปรงยาวคลุมเข่าอ๋อได้อยู่ กรุณาถอดรองเท้าจ้ะ
วันนี้เหรอ
ครับ โอ้ยร้อนตีน เข้าใจลูก
ลัติลัติลัติเฮ้ย ข้ามเอาคน
อ๋อ เข้าได้สองสามทาง หลวงปู่ชา